คลิปนี้เป็นเรื่องของความลับเจ้านายตัวคุณนะ คุณอยากจะรู้ไหมว่าเจ้านายตัวคุณเนี่ยคิดยังไงกับเรา เลือกไพ่กองที่ชอบหนึ่งกองเท่านั้นนะครับ นั่นคือความลับของเจ้านายของคุณนะฮะที่มีต่อตัวคุณนะสำหรับกองที่หนึ่งสิ่งที่เจ้านายเราคิดกับเราในตอนนี้ ดูเหมือนกับว่าตัวเขาเองเนี่ยมีความรู้สึกเหมือนอยากจะให้เราลองทบทวนดูในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการทำงานของตัวเราว่าเป้าหมายของเราไปในทางเดียวกันไหมเนี่ยไม่ได้ออกไปในแนวที่เขาก็อาฆาตหรือว่าไม่ชอบเรานะ แต่เขาอาจจะอยากจะให้เราโฟกัสในเรื่องของการงานมากขึ้นแล้วก็อยู่ในแบบแผนนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่สองเหมือนเขากำลังคิดว่ากำลังให้โอกาสตัวคุณนะครับผมในการได้พัฒนาตัวเองในการได้แสดงศักยภาพให้ตัวคุณได้ทำความสามารถของตัวคุณให้ได้เด่นชัดมากขึ้นและบางทีตัวเขาเองแอบมีนิดนึงอาจจะคิดว่าตัวคุณแอบมีความคิดเห็นส่วนตัวมากเกินไปแต่เขาก็มองว่าเออมันก็ดีนะที่จะได้แนวทางใหม่ๆเข้ามาในการปรับใช้ในการทำงานครับถือว่าทำงานร่วมกันได้เกื้อหนุนกันดีครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่สามนะครับผมสถานการณ์เหมือนกับว่าตัวเขาเองคิดว่าเราอ่ะเป็นเพื่อนร่วมทุกข์ร่วมสุขนะเป็นคนที่อยู่ในเครือครอบครัวเดียวกันสามารถที่จะพึ่งพาอาศัยกันได้ถึงแม้ว่าบางครั้งก็ยังมีสถานการณ์ที่ตึงเครียดนิดนึงแต่ค่อนข้างที่จะทำงานด้วยกันได้ดีทั้งสามกองนี้นะฮะคือคำตอบของความลับในใจของเจ้านายของคุณที่มีต่อเรานะฮะว่าเขาคิดยังไงใครเลือกไพ่กองไหนได้คำตอบไปแล้วนะครับผมพยายามปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์และก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกับเจ้านายนะและอาจจะทำให้การงานของเราเติบโตก้าวหน้าครับเลือกไพ่กองไหนคอมเมนต์ไพ่กองนั้นให้หมอเพชรดูด้วยนะครับ